สวัสดีค่ะวันนี้นะคะปุ้ยก็จะชวนเพื่อนๆทำขนมเปี๊ยะใหญ่ไส้ทะลักปุ้ยบอกเลยนะคะว่าสูตรนี้เนี่ยทำง่ายมากเลยทำกินเองก็ได้หรือว่าเราจะทำขายก็ดี
อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องครัวสามหมี แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดชมคลิปใหม่ๆนะคะ
ปุ้ยมีตัวช่วยดีๆอย่างถั่วเขียวผงสำเร็จรูปตราคูนใช้ง่ายใช้สะดวกประหยัดเวลาไม่ต้องเสียเวลาแช่ถั่วหรือปั่นถั่วเพียงแค่ฉีกซองแล้วเทลงในกระทะบอกลาวิธีเดิมๆไปได้เลยแถมยังทำได้อีกหลายเมนูอย่างเช่นลูกชุบขนมเปี๊ยะบัวลอยถั่วกวนขนมลูกเต๋าหลังจากนั้นก็ตามด้วยน้ำตาลทรายแล้วก็หัวกะทิเราจะใช้ส่วนผสมทั้งหมด3อย่างเท่านั้นตอนนี้ในกระทะของเรานะคะก็มีถั่วเขียวผงน้ำตาลทรายแล้วก็มีหัวกะทิหลังจากนั้นค่ะก็คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันเอาให้เนียนเลยนะ หลังจากที่คนส่วนผสมให้เนื้อเนียนเรียบร้อยแล้วเราก็เปิดเตาแก๊สใช้ไฟกลางนะอย่าใช้ไฟแรงเพราะว่าเดี๋ยวกวนแล้วขนมอาจจะไหม้ได้ถั่วเขียวผงสำเร็จรูปตราคูนนี่เราใช้ง่ายมากๆเลยเราทำขนมนะคะเราก็ใช้เวลาคนแค่10นาทีเท่านั้นเองเราก็จะได้ไส้ขนมแบบนี้เรียบร้อยแล้ว หลังจากที่เราคนเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็เอามาผึ่งเขาให้เย็นค่ะไส้ถั่วกวนตรงนั้นพักเอาไว้ก่อนค่ะเดี๋ยวเรามาอบไข่แดงเค็มกัน ไข่แดงเค็มนะก่อนที่เราจะเอาไปใช้เนี่ยเราจะต้องทำให้เขาสุกก่อนเราสามารถเอาไปนึ่งก็ได้หรือเอาไปอบก็ได้ปุ้ยอบนะคะปุ้ยใช้เวลาอบประมาณ10นาที หลังจาก10นาทีผ่านไปเรียบร้อยแล้วลองสังเกตตัวไข่แดงนะเขาก็จะมีสีเปลี่ยนไปการทำให้ไข่แดงเค็มสุกนี่ทำให้ลดความคาวลงได้เพราะฉะนั้นอย่าข้ามขั้นตอนนี้นะ มาค่ะเดี๋ยวเรามาเตรียมแป้งกันเราจะเริ่มจากแป้งชั้นในเริ่มจากแป้งเค้กเราก็มีน้ำมันปุ้ยใช้เป็นน้ำมันพืชนะคะ2อย่างนี้ให้คนส่วนผสมให้เข้ากันเอาให้ส่วนผสมเข้ากันจนกว่าตัวแป้งจะเนียนหลังจากที่เราคนส่วนผสมให้แป้งเนียนเรียบร้อยแล้วปุ้ยก็จะใช้แรปปิดเอาไว้เราจะต้องพักแป้งอย่างน้อย30นาทีแค่นี้ค่ะแป้งชั้นในของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเรามาทำแป้งชั้นนอกกันเริ่มจากแป้งเค้กแล้วก็ตามด้วยน้ำมันพืช อันนี้เป็นน้ำตาลทราย แล้วก็น้ำเปล่า และก็ตามด้วยไข่ไก่ ส่วนอันนี้เป็นแบะแซนะคะถ้าใครไม่มีแบะแซให้เราใช้คอนไซรัปก็ได้เหมือนกันปุ้ยใส่ส่วนผสมทุกอย่างลงไปในเครื่องนวดแป้งถ้าหากว่าใครไม่มีเครื่องนวดแป้งเราสามารถนวดมือก็ได้ปุ้ยจะใช้เวลานวดอยู่ที่ประมาณ15นาทีถ้าหากว่าเรานวดมือนะให้เราสังเกตนะว่าแป้งเนียนก็ใช้ได้แล้วอันนี้ปุ้ยก็หยิบตัวแป้งขึ้นมาให้ดูนะแป้งที่เราทำเสร็จก็จะยืดหยุ่นประมาณนี้อันนี้เราก็ต้องเอาไปพักอย่างน้อย30นาทีเหมือนกันหลังจาก30นาทีเรียบร้อยแล้วเราก็เอามาแบ่งแป้งแป้ง1ก้อนนะคะปุ้ยจะใช้น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ100กรัม1สูตรเราสามารถทำได้ทั้งหมด6ลูกเพราะฉะนั้นแป้งนอกกับแป้งในนะคะเราแบ่งออกมาจะได้ทั้งหมด6ชิ้น แบ่งแป้งเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ เราก็เอาเขาออกมาแผ่แบบนี้ แล้วเราก็จะวางแป้งในลงไป แป้งในนะคะ 1 ก้อนเนี่ยจะหนักอยู่ที่ 40 กรัม ก้อนละ 40 กรัมนะ เราจะต้องวางแป้งในนะคะ อยู่ด้านในเราก็ใช้แป้งนอกหุ้มด้านนอก บีบปิดแป้งให้สนิทอย่าให้แป้งเขาแตกออกมา เวลาที่เรารีดเนี่ยเขาอาจจะแตกออกมาได้ เราจะรีดแป้งโดยการใช้ไม้คลึงแป้งนะ รีดไปตามแนวยาวให้เป็นเส้นแบบนี้นะเดี๋ยวเราจะพับเขาเข้ามานะคะ เป็น3ทบ อันนี้เป็นการพับครั้งแรกนะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะรีดไปตามแนวยาวอีกรอบนึง เวลาที่เราพับเนี่ยเราจะพับทั้งหมด2รอบ เมื่อสักครู่รอบแรกไปเรียบร้อยแล้ว อันนี้คือปุยรีดเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราจะพับอีกรอบหนึ่งเป็นรอบที่2 การพับแบบนี้เราจะรวมทั้งหมดเป็น6ทบ ก็คือเราจะเป็นแป้งนะคะที่มีทั้งหมด6ชั้นหลังจากที่เราพับแป้งมาทั้งหมด2รอบแล้ว เราก็จะเอาเขานะคะ มาแผ่ออกเป็นแผ่นบางๆ ความหนาของแป้งเวลาที่เรารีดแป้งออกมาแล้ว เขาจะหนาอยู่ที่ประมาณ 2-3 มิล ส่วนไส้ถั่วกวนนะคะ ที่เราทำมาจากถั่วเขียวผงสำเร็จรูปตาคูน หลังจากที่เย็นแล้วเราก็เอาเขามานวดแบบนี้ ยิ่งนวดนะไส้ก็จะยิ่งเนียน เวลาเราเอาไปใส่ไส้ขนมขนมจะดูน่ากินมากขึ้น นวดให้เนียนแบบนี้เลยนะ ปุ้ยหยิบมาให้ดูเป็นตัวอย่าง1ก้อนนะคะ จะมีน้ำหนักอยู่ที่ 250 กรัม แล้วก็ปุ้ยก็จะเพิ่มไข่ลงไปค่ะ ไข่แดงเค็มที่เราอบเมื่อสักครู่นะ ใส่ไปทั้งหมด 5 ชิ้น นอกจากไข่แดงเค็มแล้วเราสามารถใช้อย่างอื่นได้ เช่นฝอยทอง หรือว่าจะเป็นเผือกหรือแปะก๊วยก็อร่อยเหมือนกัน วางไส้ลงไปแล้วก็หุ้มด้วยแป้ง ค่อยๆจับจีบนะ ตอนจับจีบแป้งเนี่ยให้เราพยายามปิดให้มิด แล้วก็ปิดด้วยกระดาษไขอีกทีหนึ่งกันเขาหลุด พอปิดก้นด้วยกระดาษไขเสร็จแล้วก็หงายขนมขึ้นมา เสร็จแล้วก็จัดทรงให้เขาเป็นทรงกลมนะ เดี๋ยวเรามาเตรียมสีสำหรับปั๊มขนมเปี๊ยะกัน ที่ปุ้ยใช้นะคะเป็นสีแดง แล้วก็วางกระดาษทิชชู่สำหรับอาหารลงไป เราจะใช้ตัวปั๊มภาษาจีนนะ กดลงไปแล้วก็เอาขึ้นมาปั๊มขนม การที่เราใช้กระดาษทิชชู่นี่จะทำให้สีแดงเขาไม่เยิ้ม เวลาที่เราปั๊มเนี่ยเขาก็จะได้ลายที่สวย เราก็วางตัวปั๊มลงไปนะคะ แล้วก็ค่อยๆกดรอบๆนะ สีเขาจะได้ติดขนม หลังจากนั้นเราก็จะเอาขนมเปี๊ยะไปตากให้สีแห้ง ถั่วเขียวผงสำเร็จรูปตาคูนใช้ง่ายใช้สะดวกประหยัดเวลา เพื่อนๆสามารถหาซื้อช่องทางออนไลน์ได้ที่ Shopee Lazada ทางเพจ Facebook เดี๋ยวปุ้ยจะทิ้งลิงก์ช่องทางการจัดจำหน่ายเอาไว้ให้ใต้คลิป สามารถกดลิงก์ไปสั่งซื้อกันได้เลย ตอนนี้นะคะ ปุ้ยก็พักขนมไปประมาณ 10 นาที หน้าขนมเขาก็แห้งเรียบร้อยแล้ว ให้เพื่อนๆสังเกตนะคะว่าหน้าขนมเนี่ยจะต้องแห้งเท่านั้น หลังจากนั้นนะคะ เราก็คว่ำขนมลง เราจะอบโดยการคว่ำหน้าขนมนะ หลังจากที่เราคว่ำหน้าขนมเสร็จเรียบร้อยแล้ว ปุ้ยก็จะใช้ส้อมจิ้มแบบนี้ ทำไมถึงต้องใช้ส้อมจิ้ม เพราะว่าในขนมนะคะ เขาก็จะมีลมอยู่ด้านใน ถ้าเราไม่จิ้มเนี่ยเวลาที่อบแล้วอ่ะ เดี๋ยวเขาก็จะพองขึ้นทำให้ขนมไม่สวย ปุ้ยจะยกขนมไปอบนะ เราจะอบทั้งหมด 3 รอบ รอบแรกนี่เราจะอบที่ 200 องศาใช้เวลา 10 นาที หลังจาก 10 นาทีแล้วเพื่อนๆก็จะเห็นว่าแป้งเขาก็จะเริ่มมีสีขุ่นมากขึ้น อันนี้คือแป้งเขาเริ่มสุกแล้วนะ หลังจากนั้นให้พลิกขนมขึ้นมาเสร็จแล้วก็อบที่ 200 องศา 10 นาที หลังจาก 10 นาทีเรียบร้อยแล้วเราก็จะเอาเขามาทาหน้าไข่ ไข่ที่เราใช้นะคะจะเป็นไข่แดง 4 ฟอง สีผสมอาหาร 20 หยด แล้วก็น้ำมันพืช ตีส่วนผสมทั้ง 3 อันให้เข้ากัน ขั้นตอนการตีผสมนี่ปุยแนะนำนะคะว่าตีให้เข้ากันให้เนียนๆเลย เสร็จแล้วค่ะเราก็เอามาทาหน้าขนม ขนมที่เราทาเนี่ยเราจะต้องผึ่งเขาให้ไปค่อนเย็น ร้อนค่อนเย็นนะ อันนี้คือเน้นย้ำ ถ้าเราทาตอนที่เขาร้อนๆแล้วเราก็ไข่เขาก็จะสุก เวลาที่เราทานะให้เราปัดแปรงไปทางด้านเดียว แล้วก็พยายามอย่าทาซ้ำ เพราะว่าสีของเขาอาจจะละลายออกมาได้ทำให้หน้าขนมอาจจะไม่สวย หลังจากนั้นนะคะ ปูก็จะเอาไปเข้าเตาอบที่ 160 องศา อีกประมาณ 1-2 นาที แค่นี้ขนมเปี๊ยะของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่ถ้าหากว่าเราจะทำขายแล้วก็ปูก็มีแพ็กเกจแนะนำ2แบบ อย่างแรกเลยก็คือซองแก้ว เราสามารถใส่ลงไปในซองแก้ว แล้วก็ไปซีลปากถุงก็ได้ หรือว่าจะพับแล้วติดสกอตเทปก็ได้ อันนี้โชว์ให้ดูนะคะว่าใส่ซองแก้วเรียบร้อยแล้วเนี่ย ขนมเขาก็จะดูเรียบร้อยแล้วก็น่ากินแต่ว่าถ้าหากว่าเราจะเอาขนมเปี๊ยะใส่กล่องแล้วก็ปุ้ยก็ขอแนะนำกล่องไซส์นี้ค่ะ กล่อง 1 ปอนด์ทรงเตี้ยแบบมีหน้าต่าง 1 กล่องสามารถใส่ได้แค่ 1 ชิ้นเท่านั้นนะ กล่องอันนี้เป็นตัวอย่างให้ดูเท่านั้นเอง เพราะว่ากล่องอันนี้นะคะเขามีหลากหลายสีมากเลย เราก็อาจจะหากล่องที่เข้ากับวันสำคัญอย่างเช่น วันตรุษจีน วันปีใหม่ สุดท้ายค่ะ เดี๋ยวปุ้ยจะพาเพื่อนๆไปเทสขนมกัน ขนมเปี๊ยะใหญ่ไส้ทะลักของเรา มาดูขนมด้านในกันค่ะ ไส้ถั่วกวนเน้นๆ ถั่วเขียวผงสำเร็จรูปตาคูน ใช้ง่ายใช้สะดวกประหยัดเวลา อันนี้นะปุ้ยทำแป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว น่ากินมาก ไส้ถั่วเขียวกวน มีความเนื้อเนียนแล้วก็อร่อยมากๆเลย และก็กลับมาเจอกับปุ้ยในคลิปหน้านะคะ ปุ้ยจะเอาคลิปดีๆมาฝากเพื่อนๆอีก สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ